สวัส สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family จ้า อ่ะเป็นเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราให้น้องบ่อพลอยนะคะ ลงอ่างนะคะ อ่า ดูนะคะ แรกๆนะคะ แรกๆนะคะ แรกๆจะทำเป็นลงบ้างไม่อยากลงบ้างนะคะ ดูทำนะคะ ไม่เล่นเหรอคะ วันนี้คนช่วยไม่เล่นอ่างเหรอคะ โอ้โห หนูยืน อ่า หนูเป็นนางแบบค่ะแม่ ขอเดินแคสวอล์กแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> โอ้โห ดูขาหลังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพอได้ลงอ่างนางก็จะติดใจนะคะ ไม่อยากจะขึ้นนะคะ ไม่อยากจะออกจากอ่างเลยนะคะ โอ้โห โอ้ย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 ระวังลูก ไม่ใช่ที่เดินแบบนะคะ ลูกสาวขาดูนะคะ นางแบบสุดสวยของเรานะคะ โอ้ย ระวังจะตกนะลูก ดูทำนะคะ โอ้ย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  อ่ะ จะลงดีๆหรือยัง โอ้โห ดูนะคะ กว่าจะลง โอ้โห ลีลาเยอะจริงๆนะคะ ลีลาเยอะจริงๆ อ่ะ ลงได้หรือยัง โอ้โห ลงไปแล้วนะคะ แม่ขาลงไปแล้วค่ะ อ่ะ ตอนนี้หนูสนุกใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้หนูสนุกใหญ่เลย โอ้โห ดูนะคะ อือหือ เออ โอ้โห สนุกค่ะ สนุกดำผุดดำว่ายเลยค่ะแม่ค่ะ ดูนะคะ <laughs> โอ้ย ในพ่ออยู่ไหนนี่ไม่ขัดตาให้หนูมั่งเนี่ย ขัดหน้าให้หนูหน่อยชี้ เออ ดูทำนะคะ เออ ความสุขของหนูค่ะ ถ้าหนูได้ลงอ่างนะคะ ความสุขของน้องพลอยค่ะ อ่า เดี๋ยวนะคะ คิวต่อไปก็จะเป็นให้พี่บัวนะคะ เล่นต่อเลย วันนี้ให้น้องพลอยลงก่อนนะคะ เราจะไม่ให้พี่บัวลงกับน้องพลอยนะคะ ให้น้องพลอยเล่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นคิวของพี่บัวนะคะ มาลุ้นมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้พี่บัวจะลงอ่างให้เราหรือเปล่านะคะ เวลาเห็นน้องเล่นนะคะ เหมือนพี่บัวอยากอยากลงอ่างเหมือนกันนะคะ เอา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 ดูเล่นดูเล่นดีๆลูกเล่นดีๆ โอ้ยดูทำนะคะ เล่นดีๆค่ะลูกสาวค่ะ จะไปเปิดน้ำดูนะคะ ความฉลาดของนางนะคะ เปิดไม่ได้โมโหแล้ว <laughs> เปิดไม่ได้หนูโมโหแล้ว นางเปิดวาล์วไม่ได้นะคะ เปิดน้ำไม่ไหล <laughs> โอ๊ย เปิดไหลแล้วค่ะ นึกว่าไม่ไหลนะคะ เปิดไหลจ้าแม่จ๋า หนูเปิดน้ำได้นะคะ นี่ โอ้โห โอ้แม่จิ๋มลืมไม่ทันสังเกตนะคะ โอ้ย เปิดไหลนะคะ น้องพลอยเปิดน้ำเองได้ นี่ความสามารถของน้องพลอยนะคะ <laughs> โอ้ จริงๆเลย นี่เปิดเองด้วยนะคะ ดูนะคะ <laughs> ลงอ่างทีไรติดใจทุกทีนะคะ เวลาขึ้นไม่อยากจะขึ้นนะคะ เวลาลงอ่างได้ลงอ่างแล้ว เวลาขึ้นไม่อยากจะขึ้นเลยนะคะ โอ้โห นี่ โอ้โห โอ้โห คนถูก็ถูไป น้องพลอยกำลังสนุกเลย น้องพลอยกำลังสนุกเลยค่ะ ดูนะคะ <laughs> เห็นแต่พุงป่องๆนะคะ สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย อื้อหือ ดูแก้มนะคะ นี่ โอ้โห ดูเด็กน้อยเล่นนะคะ ดูเด็กน้อยเล่นนะคะ ความสุขความซนดูพุง <laughs> กดไม่ลงแล้วค่ะแม่ <laughs> ดูทำ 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 โอ้ย น้องพลอยเล่นดีๆลูกดูนะคะ จ้าเอ๋ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่ะ เล่นดีๆลูก มา ลงอ่างได้ หนูมีความสุขทุกครั้งค่ะ ถ้าได้ลงเล่นอ่างนะคะ นี่ <laughs> ว้าว <laughs> ว้าว สบายเลยวันนี้อาบไปมีคนถูตัวนะคะ ขัดสีชวีวันให้นะคะ สนุกน้องพลอยเลยนะคะ สนุกน้องพลอยเลย โอ้โห ว้า ดูตา อาจารย์เอ๋ สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ สนุกไหมเอ่ย โอ้สนุก โอ้สนุก โอ้รู้รู้ละว่าสนุก โอ้โห ดูนะคะ <laughs> เออ นะ คนขัดก็ขัดไป หนูกำลังสนุกค่ะ ดูนะคะ <laughs> สนุกไหมลูก สนุกค่ะ เออเหอดูนะคะ ฟินเลยนะคะ ดูดูสีหน้าแววตาน้องนะคะ ได้เล่นน้ำนี่ฟินฟินเลยนะคะ ฟินฟินเลย โอ้โห มีความสุขค่ะ น้องพลอยมีความสุขค่ะ โอ้พี่ออมทองอยากเล่นด้วยเหรอลูก โอ้ยแม่นมนะคะ อยากลงอ่างเหมือนน้องนะคะ โอ้ย ทางนี้มีความสุขใหญ่เลยนะคะ เอ้ย ดูทำนะคะ อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ เออ โอ้โห ดูผิวสวยมากเลยนะคะ อาบไปนะคะ มีคนขัดผิวให้อีกนะคะ <laughs> ความฉลาดของนางนะคะ มาเปิดเปิดน้ำเองนะคะ โอ้โห ใช่ย่อยที่ไหนเนี่ย อือหือดูเล่นนะคะ ดูเล่น อ่ะพี่บัวอยากเล่นเล่นเล่นอ่างใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวคิวต่อไปจะเป็นพี่บัวนะครับโอ้พี่บัวอยากลงอ่างเหมือนกันนะคะ ดูพี่บัวอยากลงอ่าง <laughs> น้องพลอยบอกว่าวันนี้หนูไม่ขึ้นง่ายนะคะ หนูขอจองอ่างเลยนะคะ วันนี้ดูนะคะ ความน่ารักนะคะ ของเด็กหญิงบัวพลอยนะคะ ลงอ่างแล้วไม่อยากขึ้นเลยนะคะ ลงอ่างทีไรไม่อยากขึ้นเลย พี่บัวบอกว่าเร็วๆหน่อยน้องพลอย ขอพี่บัวมั่งนะคะ ขอพี่บัวมั่ง พี่บัวอยากลงอ่างเหมือนกัน อ่ะดูทำนะคะ ดูทำ <laughs> โอ้ผิวสวยดำขลับเลยนะคะ โอ้โห เล่นดีๆ ลูกเล่นดีๆ เอาเอาเอา <laughs> เออเหอะเออเหอะ เออเหอะสนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยนะคะ ดูทำนะคะ โอ้โห เห็นแต่พุงลอยป่องๆ เห็นแต่พุงลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง โอ้โห ดูนางมีความสุขนะคะ ทุกครั้งเวลาลงอ่างนะคะ น้องพลอยจะมีความสุขที่สุดเลยนะคะ ได้เล่นน้ำนะคะ โอ้โหดูเล่นนะคะ สนุกไหมคะสนุกไหมลูก ปะขึ้นได้หรือยังพอหรือยัง ให้พี่บัวเล่นต่อมั่งเนี่ยหนูเล่นนานแล้วนะคะ อ้าวจะกินอะไร โอ้โหจะไม่ให้ปากนี่หยุดขยับเลยจริงๆใช่ไหมลูกดูนะคะ <laughs> โอ้ยอะไรก็เข้าปากได้หมดนะคะ โอ้ยน้องพลอย โอ้โห เอาจะกินใบขี้เหล็กอีกใบอะไรโอ้ใบใบใบสะเดานะคะใบสะเดาน้องกินได้เหรอลูกมันขมนะคะ โอ้ใบขี้เหล็กนะคะใบขี้เหล็ก อือหือ เดี๋ยวจะพาขึ้นนางก็ไม่อยากขึ้นนะคะ อ่ะ พอแล้วลูกพอแล้วให้พี่บัวเล่นมั่งลูก นางบอกยังไม่พอนะคะบอกว่ายังไม่พอนะคะยังไม่จุใจเลยค่ะแม่หนูยังไม่จุใจเลย ดูทำนะคะดู <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพักความน่ารักนะคะของเด็กหญิงบ่อพลอยไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อ่ะขึ้นขึ้นปะ